สวัสดีค่ะพี่ๆวันนี้เราจะมาเปิดคอนเสิร์ตกันนะคะ เป็นคอนเสิร์ตแม่ลูก แม่เป็นคนร้อง น้องปิณเป็นคนเต้น โอเค เอาเพลงช้างก่อนนะ ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวๆเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างามีหูมีตา หางยาว เอาร้องเพลงหน่อยไหม ร้องเพลงหน่อยได้ไหมคุณนะ Pincha Pincha ต่อไปเอาเพลงอะไรคะ เอาเต่าไหม เต่าเอ้ยเต่า เต่ามันมีสี่ขา มายืนตรงนี้มายืนตรงนี้พี่จ๋าดูหน่อยเร็ว พี่จ๋าจะดูน้องปิณเต้นเร็ว มาเร็วมาเร็ว มามามาไม่ต้องไปเอาฉาบมา พี่จ๋าจะไม่เห็น แน่แน่ มาให้แม่มาให้แม่ เดี๋ยวเอาวางไว้เอาวางพี่จ๋าวางไว้ลูก เอามาเร็วๆแม่จะพาร้องเพลงเร็ว
ไม่